เริ่มเข้าสู่ฤดูใบยางร่วงแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มผลิใบแล้วค่ะ สวนยางพารานะคะ ร่วงใกล้จะหมดแล้วค่ะ แต่ปีนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าใบยางร่วงลงมาแล้วมันมีฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกมาสองสามวันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ จะเห็นได้ว่านี่กำลังตกอยู่เลยค่ะ นี่ร่วงลงมานะคะ ทีนี้ยางที่ เปลี่ยนใบขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็ว่าถ้ามันยังตกอยู่อย่างนี้อีกหลายวัน ยอดยางก็น่าจะเป็นเชื้อราแล้วก็น่าจะร่วงอีกเหมือนกันค่ะ ยอดที่ออกมาใหม่ๆ แต่ถ้าฝนแล้งก็จะงอกใบมาสวยงามปกติเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ